สวัสดีครับแมงเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้แมงเต่าทองพามาดูบรรยากาศยามเย็นของ วันนี้หลังจากที่มีการประชุมยูทูบเบอร์เลยมาเก็บบรรยากาศ กำลังร่มรื่น ตะวันตกดินแล้วมาดูความสวยงามของดอกไม้ ที่อยู่ข้างปู่นะครับ จะมี FC นำ พ่อปู่องค์น้อยมาถวายเพิ่มเติมนะครับ
แกงไข่ใส่ฟักแล้วก็ไข่ โอ้ได้หมดได้หมดได้หมด
ตอนนี้เกล็ดขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะ เสร็จหมดแล้วครับผมช่างได้ทำการติดเกล็ดเสร็จหมดแล้ว เหลือแต่ตกแต่ง ช่วงองค์เศียรนิดหนึ่ง ตรงที่บนเศียรสูงสุดจะมีเกล็ดอยู่ค้างหน่อยหนึ่งที่ยังไม่เรียบร้อย แต่โดยส่วนใหญ่ก็คือเสร็จหมดแล้วครับผม ดอกไม้ยามเย็นรู้สึกสวยมากนะครับ
ค่ะท่านชายเล รู้แล้วเดี๋ยวยายจะไปหาที่ปงเข้าใจบ่
สำหรับคลิปนี้แมงเต่าทอง ชาแนล ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจแมงเต่าทองด้วยนะครับ